สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวคาเฟ่ในตำบลป่าแลวหลวงกัน เริ่มที่ที่แรกค่ะ ริมห้วยห้อยขา เป็นคาเฟ่ที่อยู่ริมห้วยก็คือริมลำธารนั่นเอง ภายในร้านเนี่ยนะคะก็จะประกอบไปด้วยไม้ไผ่ที่สร้างเป็นโครงสร้างค่ะ แล้วก็มีน้ำให้เลือกกิน แล้วก็ของกินเล่นอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่ 2 นะคะ You and Me Coffee and Bistro ค่ะ เป็นร้านที่มีราคาเครื่องดื่มที่จับต้องได้ค่ะ บรรยากาศในร้านน่ารักมาก ๆ เลย คาเฟ่ที่ 3 นะคะ House Space Cafe and Camping ค่ะ ภายในบริเวณของคาเฟ่นะคะ ก็จะมีลานกางเต็นท์ให้แขกมาพักได้พักผ่อนนะคะ ช่วงบรรยากาศตอนฤดูหนาวเนี่ยบรรยากาศดีมากๆเลย คาเฟ่ที่ 4 นะคะ Piccolo Cafe น่านค่ะ จะเป็นร้านกาแฟนะคะ แล้วก็มีเค้กที่เจ้าของร้านทำเองด้วยค่ะ บรรยากาศในร้านนะคะ ก็จะเป็นสไตล์มินิมอลค่ะ บรรยากาศดีมากๆ คาเฟ่ที่ 5 นะคะ Inbox at สันติสุขค่ะ จะเป็นคาเฟ่สไตล์คอนเทนเนอร์นะคะ แล้วก็ทาง Inbox เนี่ยนะคะ มีที่พักเป็นตู้คอนเทนเนอร์ด้วย ภายข้างหลังนะคะ บรรยากาศข้างหลังของ Inbox นั้นนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยนาค่ะ รับรองนะคะที่พักดีและรสชาติของน้ำก็ดีด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่เมนูน้ำอย่างเดียวนะคะ เมนูอาหารก็น่าทานเหมือนกัน คาเฟ่ที่ 6 นะคะ แสงคำ 51 คาเฟ่โฮมค่ะ ร้านคาเฟ่นี้นะคะ ก็จะตั้งอยู่ภายในบ้านของเจ้าของร้านนั่นเอง และเมนูเด็ดของร้านเนี่ยนะคะ ก็คือสตรอเบอรี่ปั่นแล้วก็น้ำส้มปั่นค่ะ นอกจากนี้นะคะ เค้กยังอร่อยอีกด้วย คาเฟ่ที่ 7 Area 29 Cafe and Cactus ค่ะ ดูจากชื่อแล้วนะคะ ก็รู้เลยนะคะว่าเป็นร้านที่มีแคคตัสนะคะ แล้วก็ร้านนี้นะคะ ตอนกลางวันเขาจะเปิดเป็นร้านคาเฟ่ค่ะ แล้วตอนกลางคืนเนี่ยก็จะเปิดเป็นร้านนั่งชิลนะคะ คาเฟ่ที่ 8 Wood House บ้านไม้ค่ะ Wood House บ้านไม้นี่นะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่ตอนกลางคืนค่ะ สามารถมานั่งชิลนั่งดื่มกับเพื่อนหลังเลิกงานได้ค่ะ หน้าตาอาหารและเครื่องดื่มน่าทานจริง ๆ เลย คาเฟ่ที่ 9 นะคะ บ้านชากาแฟโบราณ by แม่นี โดยร้านนะคะจะอยู่ตรงข้ามกับวัดดอนชัย กาแฟโบราณเนี่ยนะคะ ก็จะใช้วิธีต้มแบบโบราณค่ะ และพอเราต้มเสร็จนะคะ เราก็จะเอามาแพ็คใส่ถุง แล้วก็การใส่แบบถุงเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยยืดระยะเวลาของน้ำเนี่ยได้ถึง 3-4 ชั่วโมงเลย พูดง่ายๆก็คือน้ำละลายช้านั่นเองค่ะ เหมาะสำหรับการเข้าสวนจริงๆ แถมยังราคาถูกอีกด้วย ทุกอย่าง 20 บาท